สวัสดีครับ เช้านี้ พระธรรมที่จะหนุนใจเราในธรรมลูกาบทที่ 12 ข้อ 22 ถึง 31 นะลูกาบทที่ 12 ข้อ 22 31 นะพระคัมภีร์พูดถึงเรื่องของความกระวนกระวายนะพระเยซูว่า อย่ากระวนกระวายถึงชีวิต ข้างหน้าว่าจะเอาอะไรกินจะเอาอะไรดื่มจะเอาอะไรนุ่งห่มนะก็เป็น หลายครั้งก็เป็นความวิตกกังวล ของมนุษย์เหมือนกัน นะยิ่งสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ มีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นอยู่เสมอๆ นะก็อาจจะมีความวิตกกังวลหรือความกระวนกระวายแต่ว่าสิ่งที่พระองค์ทรง หนุนใจเรานะหนุนใจเราโอเคมุมนึงเนี่ยถามว่าวิตกกังวลได้ไหม ก็ได้นะผมว่าในส่วนตัวได้แต่ว่าไม่เกินเหตุนะความวิตกกังวลเนี่ยมันจะส่งผลอีกอย่างก็คือว่าให้เรามีความระมัดระวัง นะโอเคถ้าบอกว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะ เงินทองหายากเมื่อเรามีเราก็จะรู้จักเก็บ อันนี้คือประโยชน์นะก็คือเราจะมีชีวิตที่ระมัดระวังมากขึ้นแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะวิตกกังวลมากจนเกินไป นะเราจะไม่วิตกมากจนเกินไป โอเคมุมหนึ่งเราจะระวังแต่มุมหนึ่งเนี่ยเราจะไม่วิตกมากจนเกินไป สิ่งที่จะช่วยเราหรือจะคลายความวิตกกังวลของเราได้ 1เราต้องมีชีวิตที่ไว้วางใจในพระเจ้า พระเจ้าไม่เคยทำให้ลูกของพระองค์ อดอยาก อดอยาก วงเล็บนะถ้าคนนั้นมี ผมใช้คำว่าวินัยนะวินัยในการดำเนินชีวิตที่ดี วินัยในการจัดการเรื่องของทรัพย์สินเงินทองที่ดี นะพระเจ้าดูแลคนพวกนี้แน่นอน นะ ถ้าเรามีโอกาสคลุกคลีกับคนหลายๆประเภทเนี่ยเราก็จะว่าบางคนไม่มีกินจริงๆนะ แต่ถามว่าทำไม นะ สิ่งที่ควบคู่กันไปโอเคเรื่องของความวางใจเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าเรื่องของวิถีชีวิตของเราก็เรื่องหนึ่งวินัยในการจัดการก็เรื่องหนึ่งถ้าเราไม่มีวินัยถามว่าเราหาเงินได้ 1,000 บาทเราใช้950 บาทเนี่ย ก็น่ากลัวเหมือนกัน <laughs> ก็น่ากลัวแต่ว่าเราบอกว่าเราวางใจในพระเจ้าผมก็ไม่เถียงนะแต่ว่าถ้าคุณมีวิถีแบบนี้นะก็น่ากลัว ครับนั่นคือมุมหนึ่งโอเควางใจในพระเจ้าแต่ว่าสิ่งที่จะควบคู่กันไปก็คือวินัยของเราในการดำเนินชีวิตนะครับอย่างที่สองแทนที่เราจะ โฟกัสแต่ตัวเราเอง เราจะพุ่งเป้าหรือโฟกัสไปที่คนอื่น เฮ้ยคนนู้น ลำบากกว่าเราเยอะเลยนะไม่มีข้าวจะกินด้วย เราก็จะโอ้ดีนะเราขอบคุณพระเจ้านะที่เรายังมีข้าวกินอยู่ เราก็จะคลายความวิตกกังวลไปได้ระดับหนึ่ง นะเพราะอะไรเพราะว่าเราจะพุ่งเป้าหรือโฟกัสไปที่คนอื่นที่มีน้อยกว่าหรือด้อยกว่า นะนั่นคือสิ่งที่เราสามารถที่จะละหรือคลายความวิตกกังวลได้ นะเพราะฉะนั้นเรากลับมาชีวิตเราเรามี ท่าทีอย่างไรในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ต้องบอกว่า จริงๆก็เป็นมานานนะหลายปีถ้าใครอยู่ในแวดวงธุรกิจจะรู้ว่า ธุรกิจเนี่ยมันแย่ลงตั้งแต่ปี 60 นะ 60 61 2 4 5 ปีเนี่ยแย่ลงเรื่อยๆ นะเราจะ ดำเนินชีวิตเราจะเผชิญ กับสถานการณ์แบบนี้อย่างไร เราจะวิตกกังวลจนเป็นบ้าเลยหรือเปล่า <laughs> หรือเราจะมอบไว้วางใจในพระเจ้าแล้วก็เรียนรู้ในการจัดการ ในสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่ถูกวิธีนะเพื่อเราสามารถที่จะดำเนินชีวิตหรือไม่ขัดสนหรือไม่ยากจนหรือไม่อดอยาก นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องเกิดขึ้นกับเราแล้วก็ควบคู่กันไปด้วยนะเพราะฉะนั้นขอพระเจ้านำพาเราให้เรามีสติปัญญา ในการ ดำเนินชีวิตในการบริหารชีวิตในการบริหาร เงินทองที่เข้ามาแล้วก็สามารถจัดการได้อยู่ในกรอบที่ควรจะเป็น นะขอพระเจ้าอวยพรครับ